ทุกคนมแมลงฉ่ำมากบรรยากาศบ้านสวน,นยามค่ําคืนนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมบ้านสวนยามค่ําคืนตอนนี้เป็นเวลาแบบเกือบสองทุ่มแล้วเนอะอันนี้ก็คือชานบ้านเออสองทุ่มนิดนิดและอันนี้ก็ชานบ้านที่ต่อเติมมา,มาแมลงเยอะมากเนี่ยถึงบอกว่ากลางคืนมันนั่งไม่ค่อยได้เนอะอยู่ไม่เยอะหรอกแต่มแมลงเยอะปะ่ะชมยา,ากาศยามค่าคืนนะคะที่บ้านสวนเวลาสองทุ่มกันดีกว่าจ้าอันนี้เราเพิ่งกินข้าวกันเสร็จนะคะทุกคน เพิ่งจะรับประทานอาหารกรันเสร็จอันนี้ก็จะเป็นโถงทางเดินไปครัวนะคะซึ่งคุณจงนั่งกินขนมหวานต่ออยู่คนเดียวรออาบน้ำนี่นี่อันนี้สะพานคือเราจะติดไฟป,ปิงปองรอบบ้านเลยอันนี้ก็คือเป็นครัวครัวที่เรานั่งกินข้าวกันเมื่อกี้เป็นครัวที่จอยต่อเติมกระจก ก็ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่มีเลยไงถ้าไม่มีก็คือมแมลงฉําเลยอะ่ะนี่ติดแอร์ติดกระจกติดม่านสบายกระจกนั่งกินปโป้เดี๋ยวพาเดินจากข้างหลังไปก่อนนี่เราก็จะติดไฟป,ปิงปองสะพงสะพานมีเรือนี่เดี๋ยวลอยกระทงเราจะมาลอยกันที่นี่นะนะแล้วก็มีโซลาเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ นี่ถ้าอากาศแบบเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนถ้าหน้าหนาวบอกเลยว่าอากาศดีฟินมากก็คือแบบปีที่แลว้วประมาณสิบสามอ่ะโคตรหนาวอะ่ะอีกไม่กี่เดือนนี่ลุ้นให้ปีนี้หนาวเหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วหนัเหลาแบบหนาวหลายเดือนมากเลยเนาะบรรยากาศฟินๆนี่บ้านเราในยามค่ำคืนสวยเห็นไหม กล้วยไม้ก็คือแบบสามอาทิตย์แล้วอะดอกยังสวยอยู่เลยเนาะมุมนี้สวยเนาะเอออ่ะเดี๋ยวเราไปศาลากลางน้ำค่ะแล้วเราก็จะได้ปิดพงปิดไฟจริงๆอยากลาดหินตรงเนี้ยเวลาแบบหน้าฝนแว่งเละมากนี่ต้นกล้วยกล้วยออกเยอะมากดูดูนก นกมันมาหาปากินปลาเล็กปลาน้อยนี่ศาลากลางน้ำของเราค่ะทุกคนจ๋ามีปงมีเปรอบที่แล้วเราก็มาปาร์ตี้กันที่นี่แหละฟินมากมาแมลงเยอะเนอะมแมลงเขาเรียกมแมลงเยอะแต่ยุงไม่ค่อยมีนะ แต่มาแรงฉ่ำมากแสงเท้าขึ้นมาเลยเดี๋ยวพวกนี้ห้อย่ทีเดียวเราก็จะติดพลังเอ่อโซลารเซลล์รอบสวนนะเยอะมากลั้วก็ติดล้อมรอบเลยตรงนู้นเราคงไม่เดินไปนะเพราะว่ามันก็มืดละบยากาศยามค่ำคืนชิวมากเลยอะเดี๋ยวรอตรงนี้นะเราจะ ทำหลังคาต่อระเบียงมาตาราวนลไปหน้าบ้านกันดีกอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปยำตื่นแต่เช้ามาเก็บบรรยากาศยามเช้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเพราะว่าตอนเช้าอ่ะอันอากาศมันดีมากแต่ตีห้าก็คือ,อยังมืดอยู่นะเี่ได้ยินเสียงเขาเลยเขาเรียกว่าเสียงอะไรจิ้งหรีดใช่ไหม เออนี่ก็คือบ้านในยามแบบกลางคำ่ำกลางคืนว้านี่ขันโคกเหรออืมโกบกบใช่เหรออืมคุณโจ๊กเขาปลูกปลูกออกดอกแล้วปลหรืออึง่งอ,อ่างหรือึ่งอ่างในเมืออึ่งอ่างดิลายขนาดนั้นไม่น่าจะกบนะกูว่าอึ่งอ่างน่าฆ่าโกบนี่รอกุหลาบมันเลือ้อย เป็นไงบ้างคะทุกคนบรรยากาศยามค่ำคืนที่บ้านสวนจอทลาคนบอกว่าเหมือนรีสอร์ทเนอะไฟมันอลังการมากเออยวให้กล้องแพนไปกลางคืนนี่เปิดไฟแบบปิดติดไฟรอบสวนเลยนะพื้นที่ประมาณสองสองไร่สามสิบเจ็ดตารางวาเราก็ติดโซลาเซลลโซลาเซลล์รอบสวนแล้วก็อววกเอ,อ่อกล้องวงจรปิดเกือบสิบตัว รอบบ้านตั้งแต่ประตูเข้าบ้านก็คือจะมีกล้องวงจรปิดล้อมรอบดูผ่านมือถือจะอยู่กรุงเทพนะจะก็ดูผ่านมือถือหมดเราก็จะเห็นทุกมุมบ้านว่าใครทำอะไรยังไงที่ไหนนี่เดี๋ยวลอยกระทงอะไรนะสวยเหรอ,หรอไหนเดินทางไหนให้เดินทางไหนเออ เวลามาครอบครัวมาก็จะมาปาร์ตี้ของาตรงนี้ปีมปาร์ตี้ตรงนี้มุมนี้สวยอันนี้เป็นชิงช้าที่จะชอบมากแกเชื่อไหมมุมนี้เป็นเป็นมุมทำให้จอยตัดใจซื้อบ้านด้วยนะประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นเป็นมุมที่เราจินตนาการว่าเออเราจะพาครอบครัวมาปาร์ตี้ มากินข้าวมาอะไรกันตรงเนี้ยเป็นมุมที่แบบโคตรมีความสุขสวยมากมากจริงบ้านในฝันของใครหลาย,ลายคนใช่ไหมมันที่อยู่ในนะเราทำงานเหนื่อยๆที่กรุงเทพเราได้ลงมาแบบพักผ่อนที่บ้านสวนอะ่ะ แล้วก็เริ่มมีเพื่อนบ้านแล้วเห็นไหมเขาก็สร้างบ้านกั่ก่อนนั้น,นอยู่หลังเดียวโดดโดดนะนี่จะนั่งชิงชานี่ตอนนี้เพื่อนเพื่อนบ้านล้อมรอบแหละสร้างบ้านกันจะเสร็จหมดแล้วต่อไปก็จะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบอุ่นใจอืมและนี่ก็คือบรรยากาศบ้านสวนในยามค่ำคืนนะคะใครชอบฝากขอจอกขอใจคอมเมนต์กันบนมาด้วยนะเดี๋ยวจะทำแบบ คลิปให้ดูกันอีกนะคะทุกคนแต่จอาก็มานอนแค่คืนเดียวแหละพรุ่งนี้ก็กลับแล้วแต่ก็จะพยายามหาวันว่างๆนะคะขึ้นมาเรื่อยๆเพราะมันก็ไม่ได้ไกลอะค่ะรถชั่วโมงกว่าแล้วรถไม่ติดด้วยแล้วเราก็ไม่ได้ขับด้วยไงคุณทรายเขาขับไง <laughs> เราก็เลยมาได้บ่อยๆนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะรอดูคลิปพรุ่งน,นี้นะคะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ดูกันนะจ๊ะ